ตอนแรกก็บ่คิดว่าง่ายได้นะครับเพราะบางคนก็ว่าตัวน้อยตัวเล็กบ่ เล่นบ่ค่อยดี มันสู้คนตัวใหญ่ๆบ่ได้ครับแต่ก็อาศัยว่าเราขยันวิ่งแล้วก็มีความเร็วห้องนี่ครับ
อืม
ก็เอาตัวรอดไปได้ครับ
ครับ หลายคนเนี่ยอยากทราบเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตของคุณจูนะครับถ้าเกิดย้อนไปประมาณเมื่อสัก20 ปีที่แล้วเด็กชายจูเนี่ยเป็นคนที่มีลักษณะนิสัยหรือว่าโตมากับครอบครัวประมาณไหนฮะ
ครับ ก็มีนิสัยครับก็เป็นลูกคนสุดท้องนะครับ ก็เป็นคนขี้อาย พ่อแม่เอาแต่ใจครับก็ ค่อยๆกว่าจะได้มา อู้อย่างแต่ละกำเวลาเจอคนเยอะๆจะบ่ค่อยกล้า
เริ่มต้นของเด็กขี้อายคนหนึ่งเนี่ยที่มาชอบและหลงใหลในกีฬาฟุตบอลมันเริ่มต้นมาได้ยังไงครับ
ก็เริ่มมาจาก กีฬาสีที่โรงเรียนนะครับก็อยากจะ ติดทีมสีกีฬาสีครับอยากได้เสื้อง่ายๆครับ
อยากได้เสื้อ
นะครับอยากได้เสื้อก็บ่ฮู้จะเล่นกีฬาหยังครับก็ ไป ลองเตะบอลกับเพื่อนดูครับ ก็อาศัยวิ่งวิ่งมั่วๆไปนะครับ
ครับแล้วตอนนั้นเนี่ยที่ได้ไปสัมผัสกับลูกฟุตบอลครั้งแรกรู้สึกชอบแล้วก็รักมันเลยหรือเปล่า
อืมครับคิดว่ามันสนุกดีได้วิ่งไล่บอลนะครับแค่ได้เตะบอล ก็ดีแล้วครับมีความสุขครับ
แล้ว มันมีพัฒนาการอย่างไรหลังจากที่เราได้ไปเตะบอลวิ่งไล่ลูกฟุตบอลเล่นๆเฉยๆได้มาเป็นตัวโรงเรียนได้มาเป็นตัวเขตหรือเป็นยังไงครับ
ก็เริ่มจากตัวโรงเรียนก่อนนะครับ แล้วก็มาเริ่มมาติดตัวโรงเรียน
แล้วครั้งแรกที่ได้เล่นฟุตบอลเนี่ยเริ่มแต่เป็นตัวโรงเรียนก่อน เล่นตำแหน่งอะไรตอนนั้น
ตอนนั้นเล่นเป็นกองกลางนะครับ ก็ อาศัยเป็น หน้าห้องกลางห้องประมาณนี้แหละครับ
เป็นกองกลาง
ครับ
ของทีมโรงเรียนตอนนั้นศึกษาอยู่ที่โรงเรียนอะไรครับ
อนุบาลแพร่
อนุบาลแพร่
ครับผม
เอางั้นพี่จูไม่ใช่คนเชียงรายคน
ไม่ใช่ครับเป็นคนแพร่
เป็นคน เป็นคนแพร่โตที่แพร่เลย
ครับผม ครับผม
แล้วหลังจากนั้นเล่นฟุตบอลโรงเรียนมา จนเข้ามหาวิทยาลัยหรือเปล่าครับผูกพันกับฟุตบอลมาตลอดเลย
อืม ครับผมมาก็เริ่มไต่มาจาก เป็นตัวประถมแล้วมามัธยมครับแล้วก็มาเข้าศึกษาตีเทคนิคแพร่ แล้วก็มาเข้าตีรามช่วงนั้นก็เลิกเล่นบอลไปช่วงหนึ่งครับ ก็พอดีว่าที่จังหวัดเขามีแข่งกีฬา กีฬาโปรวิชั่นลีกนะครับ แล้วก็เอาโค้ชก๊อกจาก TOT มาทำแล้วผมก็เข้าไปเล่นแล้ว พอดีโค้ชก๊อกหมู่ทีมงานของ TOT เขาเข้าตานะครับ เขาเลยชวนไปเล่นที่ TOT ก่อนครับผม
นั่นก็หมายความว่าทีม TOT เป็นก้าวแรกของการเล่นฟุตบอลอาชีพสำหรับคุณจู หลังจากที่เราไม่ได้จริงจังกับอาชีพฟุตบอลมากสักเท่าไหร่นัก ได้ไปอยู่ทีม TOT แล้วเริ่มเข้าสู่วงการฟุตบอลอาชีพอย่างจริงจังแล้ว ตอนนั้นรู้สึกไงบ้างครับ
นั้น คิดว่าบ่น่าจะเป็นไปได้ครับว่าเราจะสามารถมาไกลขนาดนี้ ก็พยายามอย่างให้ดีที่สุดครับ แต่บางครั้ง มันก็ บ่เป็นดังที่ใจเราหวัง
อืม
บางทีก็มีผิดหวังพ้องอิหยังพ้องนะครับ ก็ต้องกลับมาเริ่มใหม่ครับ
ครับ หลังจากที่เด็กผู้ชายคนหนึ่งได้เริ่มเล่นฟุตบอลมาเรื่อยๆ จนพี่จูเนี่ยได้เข้าไปอยู่กับ TOT ตอนนั้นอยู่กับ TOT เป็นระยะเวลาประมาณเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นก็อยู่ปีหนึ่งครับ พา อยู่ชุดที่ TOT ทำ TOT ขึ้นไทยลีกตอนดิวิชั่น1ครับ จากนั้น ก็รู้สึกว่า <laughs> เริ่ม เบื่อๆกับการเตะบอลนะครับ
อืม
ตอนนั้นช่วงนั้นเพราะมันก็ยังบ่บูม
อืม
เท่าเดี๋ยวนี้ครับ
ครับ
ก็ทำให้ ตัดสินใจว่ามาอยู่บ้าน ก็มาทำนี่ครับ ทำธุรกิจกับพ่อแม่หอพักอะไรพวกนี้ครับ
แล้วจุดไหนที่ทำให้คุณจูรู้สึกอยากกลับไปเตะฟุตบอลอีกครั้งหนึ่งก็หอพักก็เป็นธุรกิจที่น่าสนใจ
ก็มันจะมีช่วงที่บอลดิวิชั่น2เริ่มบูมขึ้นมาทีแรก กลับมาเล่นให้แพร่ครับผม เริ่มมาก็เริ่มกลับมาเล่นตอนนี้แหมกำครับ
ตอนนั้นกลับมาเนี่ยเราต้องมีการปัดฝุ่นมีการเคาะสนิมอะไรยังไงบ้างไหม
ก็บ่ถือว่ามากครับเพราะทุกทีก็เล่นอยู่ที่บ้านทุกวันอยู่แล้วเล่น
คือเล่นกับพวกเพื่อนๆกับกลุ่มอะไรอย่างนี้
ครับครับผมเล่นตอนเย็นครับผม
หลังจากนั้นก็มาอยู่ที่แพร่
ครับผม
เป็นทีมแพร่
ครับผม
เป็นดิวิชั่น2
ครับ
แล้วอยากจะถามว่าหลังจากนั้นเนี่ยพี่จูเข้ามาอยู่ในทีมกวางซงมหาภัยเชียงรายยูไนเต็ดได้ยังไง
เออก็เล่นดิวิชั่น2ครับแล้วก็พอดีที่ป๊อบรังสิมันนะครับ
ครับ ครับ
เขาก็ได้ติดต่อมาเล่นที่เชียงรายยูไนเต็ดตอนจะเริ่มขึ้นดิวิชั่น1นะครับ
ครับ
ก็ตอนนั้นก็คุยกันมาตลอดนะครับ
ครับ จนสุดท้ายก็ได้มาอยู่ที่ทีมเชียงรายยูไนเต็ด
ครับผม
นะครับ จนทำให้หลายๆคนนะครับ แฟนๆของพลพรรคกวางซงเนี่ยตั้งฉายาเรียกว่าอาจารย์จู ตรงนี้เนี่ยแฟนคลับนะครับของพลพรรคกวางซงสงสัยมากว่าทำไมถึงต้องเรียกว่าอาจารย์จู
ครับ ก็ตอนที่อยู่ที่อยู่แปร่ครับ
ครับ
ก่อนช่วงนั้นก็มาเป็นอาจารย์จ้างสอนอยู่ที่โรงเรียนจันทิมาคมครับ
เคยเป็นอาจารย์ด้วย
ครับผม เป็นสอนเกี่ยวกับ อยู่พละบรรณรักษ์อย่างพวกนี้แหละครับ
อ๋อ
ครับแล้วก็ ตัดสินใจมา ออกจากเป็นครูจ้างสอนมานะครับก็ตัดสินใจว่ามาเตะบอลดีกว่านี่ครับผม
คือตอนแรกๆเนี่ยเคยเป็นอาชีพใช้อาชีพครูอยู่พักหนึ่ง
ครับผม
นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอรู้สึกว่าอาชีพครูไม่ใช่ตัวเราแล้ว
ครับ
ทางฟุตบอลน่าจะเป็นตัวเรามากกว่าก็เลยลาออกจากอาชีพครูมาเป็นนักฟุตบอลอาชีพอย่างเต็มตัวกับทีมสโมสรเชียงรายยูไนเต็ด
ครับ ครับ
เขาก็เลยเรียกว่าอาจารย์จู นั่นเองนะครับแฟนๆทางบ้านก็คงจะหายข้อสงสัยไปแล้วนะครับทีนี้เนี่ยพูดถึงทีมเชียงรายยูไนเต็ดเนี่ยนะครับในความรู้สึกของคุณจูจริงๆแล้วเนี่ยคุณจูอยากจะให้มีการปรับเปลี่ยนปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างในทีมสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดครับ
ก็ต้องถือว่าตอนนี้สโมสรเป็นน้องใหม่ในไทยลีก
ครับ
ก็ต้องค่อยๆขยับ มาตรฐานอะไร ให้เท่าเทียมกับสโมสรที่มีก่อนอยู่ก่อนแล้วครับ
ครับ
ก็ต้องทั้งมันก็ต้องเป็นทั้งแฟนคลับ นักเตะสตาฟแล้วก็ทีมงานของสโมสรทุกคนครับตอนนี้ก็คือว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยๆคาดว่าปีหน้าหรือว่าปีต่อไปต้องดีขึ้นแน่ครับ
แล้วในทีมสโมสรเนี่ยนะครับมีเรื่องอะไรที่แบบว่ามันๆขำๆหรือว่ามีเพื่อนคนสนิทคนไหนที่อยากจะมาเมาส์ให้พวกเราชาว แฟนคลับได้ฟังกันบ้าง
มันก็มีขำทุกคนนะครับก็
ที่สนิทที่สุดอะไรเงี้ยที่เป็นคู่ buddy กันในทีมอะไรเงี้ย
ถ้าบัดดี้นะครับ
ครับ
ก็ว่า ตีสมัครสนิทออกไปเยอะก็มีเหมือนกันนะครับ
ฮะ
ก็ ตอนนี้ก็เป็นสุริยงครับเพราะเป็นคนเล่นทีมแป้งด้วยกันครับ
อืม
ก็เป็นนักเตะใหม่นะครับ
ครับ
ก็สนิทกันครับ
ครับ
ไปไหนก็ไปด้วยกันแต่เรื่องขำๆก็คง ยังบ่มีครับสำหรับตอนนี้เพราะเพิ่งมาอยู่ใหม่ครับ
ครับ ครับผม ฝากอะไรถึงแฟนๆฟุตบอลชาวพลพรรคกวางซงหน่อยเชียงรายยูไนเต็ด ครับ
อยากให้แฟนคลับเป็นกำลังใจให้นักเตะเชียงรายยูไนเต็ดครับถึงแม้ผลงานจะบ่ค่อยดี ก็ต้องเชียร์กันต่อไปครับนักเตะก็ บ่ได้นิ่งนอนใจครับก็พยายามทำผลงานให้ดีที่สุด เพื่อเชียงรายยูไนเต็ดครับ เพราะว่านี่คือ ความฝันของนักฟุตบอลทุกคนครับ แล้วก็ช่วงเวลาที่ทีมชนะแล้วจบเกม นักกีฬาไปขอบคุณแฟนบอลนะครับผมรู้สึกว่ามัน มีความสุขมากครับตอนนั้นที่ทำให้ทีมชนะแล้วก็ได้เห็นกองเชียร์เป็นตบมือให้เขาครับ ครับผม
และนี่คือคุณจูนะครับรัฐพงศ์ อัฐวงศ์กองกลางหมายเลข14ประจำทีมสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดครับ